สวัสดีครับ ผมก๊อตนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรทำครับ
พูดมาก
ก็มาออกกำลังกายครับ วันนี้ออกกำลังกายวิ่ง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 ครับ ขาไม่ค่อยดีครับ ตั้งแต่รถล้มมา ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ขาไม่ค่อยดีครับ วิ่ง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  วิ่ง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  ก็มาจังหวะนี้ครับ เนี่ยครับ จังหวะนี้ จึ๊ก เออ โอ้โห ปวดเลยครับ เออ ไม่ไหวครับแบบนี้ เต้นนะครับ เต้น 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 เต้นนะครับ ออกกำลังกายครับ เต้น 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 มีอะไรทำครับ แล้วก็มาลองดันพื้นดูครับ ดันพื้น เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ลองแบบดันพื้นแบบไบโพบ้างครับ เออ หนึ่ง เออ สอง เออ สาม เออ ไม่ไหวแล้วครับ เออ สี่ ห้า เออ ไม่ไหวครับ แบบนี้ไม่ไหวครับ ไม่ได้ออกกำลังกายนานครับ เออ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เออ ไม่ไหวครับ เออ ห้าปีครับ ห้าปี หกปีครับ ไม่ได้ออกกำลังกายมา ไม่ ไม่ได้แตะเลยครับ ออกกำลังกายนะครับ ครับ เพิ่งกลับมาเนี่ย ลองดูครับ โอ้โห ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ส่ายหัวเลย ก็ นี่แหละครับ ไม่ได้ออกกำลังกายนาน เหนื่อยแล้วครับ ยืดเส้นยืดสายแล้วครับ หอบครับ หอบ ยกแข้งยกขานะครับ เส้นยืดสาย ยกแข้งยกขาครับ ไปทำมาครับ เออ เออ